เฮ้ยเหรอ อ๋อกำลังเดินเหรอเราอะเอ้ย เฮ้ย กำลังซนเลย อืม นี่แม่ของเขานะคะ ตัวดำ นี่แม่ของเขาตัวดำกว่าแต่ลูกๆสิคะซน วิ่งเป็นจรวดไปนู่นอะค่ะ เออวิ่งเล่นใหญ่เลย มีที่กว้างๆให้เขานะคะ เห็นไหมคะ กำลังวิ่งอ่ะตัวนี้พ่อของเขานะคะ แชมป์ แชมป์อ่าแชมป์เยี่ย พ่อเขาตัวใหญ่ค่ะนะคะ พ่อพันธุ์ตัวเดียวนะคะ อืม นะคะเล่นกับป๊าป๊าเห็นไหม แม่ตัวสีดำ หลังอานเหมือนกันนะของแม่ก็หลังอานนะคะ เล่นกับพ่อ เอ๊ะ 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 พ่อลูกเล่นกัน เห็นไหมคะ เอ๊ะน่ารักเชียว นะ นะ น่า เอ๊ะหาอะไรกันนะอะ หาอะไรกัน นี่นะคะ มีตัวแดงอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวสีเข้มกว่า ตัวหนึ่งนะคะ แม่ตุ๊ก ส่วนตัวนี้แม่ตุ๊กชอบมากเพราะหูเขาตั้งแล้วนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ยเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยเห็นชัดไหมคะเนี่ย หูเขาตั้งแล้วนะคะ น่ารักมากนะคะ นะคะ หูตั้งตั้งเห็นไหม เหมือนตุ่นเลยค่ะ นะคะ นะคะ เด็กๆ